สบายดีสบายดี พี พี เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อมื้อนี้น้องรถแล้วก็น้องลี่จะพา พี พี เอฟ ซี มาเลาะห้างเนาะมื้อนี้นะ
แม่น
จะพา พี พี เอฟ ซี มาเลาะอ่าซุปเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ทางลาว ที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็รวมสินค้าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในอ่าซุปเปอร์มาร์เก็ตตัวนี้เลยบ่ว่าจะเป็นอาหารทะเลการอยู่การกินทุกสิ่งทุกอย่างเลยเด้อทุกคน จะ
ห้างที่ใหญ่ที่สุดในลาวอะ
แม่นนี่
น่าจะแม่น
พาร์คซันซุปเปอร์มาร์เก็ต นะคะ ที่อันอยู่หรือตั้งอยู่ชั้นใต้ดินอยู่พาร์คซันเนาะทุกคนจะเป็นแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่ที่สุดในลาวแล้วก็รวมอาหารทุกสิ่งทุกอย่างเลย เดี๋ยวน้องรถกับน้องลี่จะพาทุกคนไปเลาะนะคะ
ไปไปเลาะเบิ่งว่าสินค้าอยู่นี่แบบมื้อนั้นเคยพาไปเบิ่งมินิบิ๊กซีเบิ่งอันราคาตามห้างสรรพสินค้าอยู่นอกแล้วมื้อนี้พาเบิ่งมาเบิ่งอยู่ห้างนะทุกคนสิราคาสิแตกต่างกับบ่ก็แตกอยู่ละ
แม่น แม่น นั่นแหละ
<laughs> แล้วก็สิมาเบิ่งว่าสิมีสินค้าไทยหลายบ่แล้วก็ราคาสิแพงบ่เนาะ
แม่นเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ไป
ไปไป อืมไปทากเอา คักขนาด
ว้า
กระแลมทุกคนคักขนาดเลย
เบิ่ง เบิ่งราคาอันแสนแปดสิบแปดพัน
กระแลมอะไรคือแพงแท้
แต่ก็ อยากลองอยู่ก็เนาะสักคือ
เอออันนี้ก็ราคาทั่วไป
นี่ อันนั้นทุเรียนว่ะ
หมกม่วง
เออ
ไปโซนอาหารทะเลไป
ไปโซนอาหารทะเลเนาะ จับออกมาเบิ่งก็ได้ว่ะ
บ่แน่ใจ
น่าจะได้
อันนี้กุ้งเออลอง มาเบิ่งเบิ่งราคากุ้งมังกร
กุ้งมังกร ราคา
ลองจับขึ้นมาเบิ่ง จับหิวเบิ่งใหญ่บ่
กุ้งมังกรมีชีวิต
อืม
บ่แม่นปูอลาสก้าปูคิงแคบ
ปูคิงแคบ อืมปูคิงแคบ
อืม จับเบิ่ง
เออมันคล้ายๆคือกันเออจับออกมา นั่งข้างหน้ามันมา
ทุกคน
สองล้านสี่แสน
เบิ่งเด้อ อยู่ไทยแพงคืออยู่เฮาบ่
ก็ประมาณนี้แหละ
อันนี้เพิ่นนำเข้าที่ลาว
อืม โอ้
อันนี้เป็น
อันนี้คือข่าปู ข่าปูคิงอะไรทาระบะ อ่านกับบ่ผิด ปูทาระบะแต่บ่แม่นอันเดียวกันเด้เนาะ ร้าน
อันนี้คือที่แบบละลายในปากเลยนะ เบิ่งเบิ่ง มาเบิ่งแน่ ก้อนเดียวนี้นะ
เท่าใด สามแสน เก้าสิบแปดพันกีบ
ลานแบบนี้
เออ อืม ว้าว ปลามันโคตรง่ายเลย กุ้งมังกรสดๆทุกคน ตัวละ หนึ่งล้าน
ล้านสี่แสนห้าสิบ
สี่แสนห้าสิบพัน
อันนี้ประมาณอัน
อ่าสี่ร้อยเออสี่พัน
เออ สี่พัน
ตัวละสี่พันบาทอู้ปลานิ้นอันนี้นะ
ปลานิล
เฮ้ย
สี่สิบเจ็ดพัน ไปไปเลาะเบิ่งอัน ไปเลาะเบิ่งอันพวกเป็นแบบเฉพาะสินค้าแบบเครื่องแห้งเลยซะเนาะ
อืมเนาะ
เออ
อันนี้เป็นโซนนมด้วยทุกคน เดี๋ยวเอามาเบิ่งอันนี้ อันนี้แซ่บ กล่องเท่าไหร่สิบห้าอันนี้นะแซ่บนะ อยู่อันนั้นกล่องน้อยฮันอันนี้สิบห้าอันนั้นเท่าไหร่
อันนี้คือเขากินตอนนั้นฮะวะ
บ่อันนี้มันเป็นนมส้ม แซ่บอยู่
เอาไอ้นึ่งไหม
เอาตัวน้อยเนาะ
เออ
มันบ่อยากแก่นปานใดหรอก
บ่เอาบ่สัก เอาวะ เอาก็เอาเอ้ยเอาแล้ว นี่ทุกคน โซนนี้จะเป็นแบบสินค้านำเข้าเป็น
เป็นโซนน้ำอันนี้นะ
แบบของไทย เออเป็นโซนน้ำเป็น แบบนำเข้าจากไทยเลย
อืม
น้ำเห็ดน้ำเอียงก็มีแหละ ก็ไปเบิ่งทุเรียนแกะบ่
โซนมากไม้ สองแสนสองแสนกับสามสิบแปดพัน
จะดุนแล้วเนาะ
อืม เมลอน อันนี้เป็นโซนเฉพาะเพื่อเครื่องดื่ม
น้ำล่ะ
น้ำเครื่องดื่ม
อันนี้น้ำญี่ปุ่น
ฮะ
น้ำญี่ปุ่น
อืม เออ น้ำมันนี่นะดีเลย
อืม
ยันฮีแพง
ไป
กล่องหนึ่งหกพันเก้าพันอันนี้เป็นโซน
เขาเอามีอันนี้ไปลองบ่นี่
นี่เลย
นี่
บ่แม่นนี่
เออเป็นเขาวะ
เออ
เดี๋ยวซอกมีแบบนี้แบบฟดก่อน
โอ้ไปไปไป
ไปไปโซนมาม่าก่อนเพราะว่าชอบกินมาม่ามาก
ไปโซนนี้ เดี๋ยวเฮาสิพากันไปโซนมี่ก่อนเนาะ มีก็หลายชนิดแห่งนี่โซนอันมอฟดนะ
เออเดี๋ยวไปเป็นอันนั้น
มันมีหลายๆแบรนด์ปะ
อืมแม่น
น่าจะฟด
เออแม่ละฟดแท้เบิ่ง
จีนปะ
อืมเอาวะแปดสิบสองพัน
ซ้ำของเฮามือนั่นแหละ
เก้านี่ตัวน้อยนี่วะเพชรนี่ซะเนาะ
อืม
ไป
ได้แล้วได้สองอันเออ
อันนี้ก็โคตรแบบ
น่าน่าจะบ่ครบ
อันนี้น่าจะเป็นเส้น
เอ้า อันนี้หน่อย อันนี้คือคือแต่ซะเออ อันนี้เป็นอันมี
มาม่าโอเคอันนี้เป็นคนไทยอันนี้นะ
เออ เป็นแนวกล้องเนาะนี่เนาะ
เท่าเดิมอันนี้แปดพันอันนี้คือแบบเอาไปแล้วก็กินเลยวะ
แปดพัน เอาไปอบแต่สินค้าหลายแห่งแต่ส่วนหลายจะเป็นแบบสินค้าไทยโดยเฉพาะเลยทุกคน
แม่น
แล้วก็ประเทศจีนแน่ ประเทศเกาหลีแน่ แต่ว่าส่วนหลายก็นำเข้าจากไทย
แม่น
หลายกว่า
เบิ่งอันนี้ก็ฮู้เลย
นั่นแหละ
แล้วถ้านำเข้าแบบจากจีนจากเกาหลีก็จะเป็นอย่างพวกหมี่อันแนวนี้แล้วก็อาหารญี่ปุ่นเนาะ
นี่ นั่นแหละ อืม
เฮประเภทแห้งเลยนี่ส่วนหลายแม่นคนไทย
ตอนนี้เพิ่นจะมีบริการแบบอันให้ทานอาหารอยู่ทางในก็ได้และมีครบหมดทุกอย่างเลยทุกคนก็จะมีแบบพ่อครัวแต่งกินอยู่หั่นแล้วก็มีบ่อนให้นั่งกิน ตอนนั้นบ่มีเลยเดี๋ยวนี้เพิ่นนำอะมาเฮ็ดให้มีแล้วเนาะอันนี้จะเป็นโซนพวกเครื่องใช้อย่าไปเบิ่งว่าราคามันแตกต่างกับอยู่นอกหลายบ่
เออก็บ่ได้ต่างหลายแฮงปานใดว่าอันนี้มันก็
อืมคือกันเนาะ
อืม
คล้ายๆกัน นี่ก็ห้าสิบห้า
แพงก็แบบแพงกว่าก็สิบปลายพันนั่นแหละบางอย่าง
อืม ก็มีส่วนลดเนาะ จะประมาณนี้แหละทุกคนเลาะยังบันไดควายเสื้อ มันหลายซ่องแฮะ อันที่เลาะนี่แม่นซื้อสองอย่างละ จีนมันตัวหนังสือ เอาตัวนี้วะ อันนี้บุฟด เอาก็เอา
โมโฟตีเด
เออน่าจะบุฟด <laughs> บ่เอา
เพราะถ้ามันเป็นโมโฟมันจะเป็นแบบนี้
ไปใจ อืม อืม ที่เดินนี่ เอาน้ำมันเด้อ เอาน้ำมันเด้อ บ่อยากน้ำวะ น้ำธรรมดานี่แหละ เอออันนี้สองพัน เป็นละเมียนี่ใส่คักเนาะ
คือสิแซ่บ
ผัก ผักเผือกอะไรก็มีหมดเลยเออส่วนนี้ยังไม่ได้เบิ่งเนาะ ผัก มีครบเลย
ซีทุเรียนว่ะ
ที่เดียว
เดินเด้อมึงมีว่ะ
มักมี มักมีวัตถุเรียนล่ะ ไป
น่าจะเป็นพิซซ่าเลยเนาะ
เออพิซซ่าเออ เดี๋ยวเราจะไปจ่ายเงินนะ เดี๋ยวเราจะไปจ่ายเงินเด้อว่าสิหมดเท่าใดนะคะ
ชักเป็นหลัก
เยอะมากเออ
มีบัตร
บ่บ่มี สามสิบเก้า เดี๋ยว
ตั้งใจ
สมมติแปดสิบห้าพันไหมล่ะ
แปดสิบ
แปดสิบสี่พันห้าร้อยเออ
แปดสิบสี่พันห้าร้อยเลย
อืม
เรียก อันนี้แม่นี่เหรอ
เออ ไป
พิซซ่า
<laughs>
ยาก เฮ้ ได้มาละ
ไปเลาะอยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตมาแล้วเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ทางฝั่งลาวแล้วก็เป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดของประเทศลาวเฮาที่มีแบบเครื่องครบทุกชนิดเลยบ่ว่าจะเป็นการอยู่การกินอาหารต่างๆ
แม่
แล้วก็มีแบบทั้งสดทั้งใหม่เนาะทุกคนเฮาก็ได้ซื้อมาแล้วนะคะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งว่ามีอีหยังแด่เนาะซื้อมาหน่อยนึง แล้วก็พาน้องรีมาซื้อน้ำปั่นหน่อยนึงแล้วก็ที่พากันออกไปนั่งนั่งพักผ่อนหน่อยนึงเนาะทุกคนเพราะว่าอากาศร้อนแฮงหลาย
ออกไปนอกนี่สุดยอด
ประมาณ สามสี่สิบ องศาเนาะขนาดเปิดเปิดแอร์จังซี่ก็ยังรู้สึกร้อนอยู่เลย
ไปฮ้อนอยู่ได้นี่
เออตอนนี้มานั่งทาซื้อน้ำปั่นอยู่ทางในเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย